สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักนะคะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิป Random Love Message นะคะ ที่จะใช้แค่ไพ่ข้อความเท่านั้นเนาะ กับการเช็คพลังงานนะคะ อ่าสำหรับใครที่ถามว่าไพ่น้ำซื้อที่ไหนนะคะ ชื่อไพ่ก็คือสำหรับฮาโลวีนเลยค่ะ ไม่แพงเลยนะคะ แล้วก็ไพ่เขาก็น่ารักด้วย นี่ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยเนาะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้นะคะ เขาคนนั้นเนี่ยที่ต้องการส่งสาร หรือว่าส่ง message มาถึงเพื่อนๆที่มาเจอ random นี้นะคะ เขาคนนั้นคือใคร ขอทราบ energy ของเขาพลังงานของเขาหน่อย อืม Four of Cups นะคะ อืม น่ารักอะ <laughs> ชอบตัวผีนะคะ ตัวผีเขาน่ารักเนาะ อ่า มี energy ของชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก อ่ะ เด็กถือถ้วยนะคะ ชาวธาตุน้ำ Six of Wands นะคะ ชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู Queen เหรียญนะคะ อ่ะ ชาวธาตุดินเนาะ กันพฤษภมังกรนะคะ ขออีกหนึ่งใบให้กับพลังงานของเขาคนนั้น Six of Cups นะคะ คนที่มีวัยที่แตกต่างกันนะคะ มีความผูกพันกันมากๆ อืม <laughs> เหล่าผีชุมนุมกันนะ โอเค ก็จะมีเด่นๆเลยเนาะ น่าจะมีคนที่มีวัยที่แตกต่างกันนะคะ ลักษณะพลังงานเป็นเหมือนกับ อ่า มีการเฝ้ารอคอยนะคะ คนคนนี้เหมือนรอที่จะ เหมือนเขารอที่จะหนึ่งก็คือทักทายมาหาสองก็คือรอที่จะมอบความรักให้กับเพื่อนๆนะคะ เขาคิดถึงเพื่อนๆ เพื่อนๆเป็นคนที่อยู่ในใจของเขานะคะ แล้วเขาก็รู้สึกผูกพันกับเพื่อนๆมากราวกับหาเหตุผลไม่ได้นะคะ ว่าทำไมต้องคิดถึง ทำไมเพื่อนๆถึงอยู่ในใจของเขาเสมอ เขาน่าจะมีอ่า มีอีโก้หรือกำแพงบางสิ่งบางอย่างที่ปิดกั้นความรู้สึกของเขาไว้นะคะ น้ำมองว่าคนคนนี้เขาน่าจะเป็นคนที่ดูประสบความสำเร็จ เป็นคนที่เก่งนะคะ เป็นคนที่อาจจะทำงานเก่งนะคะ ดูมีเสน่ห์ มีความมั่นใจ และก็เป็นคนที่ อาจจะมีการปฏิเสธกันไปเมื่อในอดีตระหว่างเขากับเพื่อนๆ มีการถูกทิ้งให้รอคอย หรือว่ามีการถูกแบบ มันมีความน้อยใจอยู่ในนั้นนะคะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ยังดีลกันอยู่เนาะ คนคนนี้นะคะ เขาอาจจะมีความน้อยใจ หรือว่าเพื่อนๆเองเนี่ยแหละที่เป็นฝ่ายน้อยใจเขานะคะ รอให้เขาเข้ามาง้อ อืม เข้ามาง้อ หรือว่ากลับมาคืนดีกัน หรืออะไรแบบนั้นนะคะ อาจจะเป็นคนคุยเก่าเพื่อนเก่าคนรักเก่า หรือคนที่มีอายุที่แตกต่างกันนะคะ แล้วแต่กรณี แต่คนคนนี้เขาอยากกลับมาขอเพื่อนๆคืนดีนะคะ เพราะเขาเนี่ย ยังคิดถึงเพื่อนๆตลอด เพื่อนๆอยู่ในใจของเขาเสมอนะคะ อืม แล้วเขาจะเข้ามาเอาชนะใจเพื่อนๆอีกครั้งด้วยนะ มองว่าเขายังไม่ได้ยอมแพ้นะ หากเพื่อนๆคิดว่าเขาถอดใจไปแล้วนะคะ เนี่ยยังเลยนะคะ จะควบม้ามาแล้ว เออ วางแผนการอยู่นะคะ เจ็ดถ้วย กำลังวางแผนในการเข้ามานะคะ ในความสัมพันธ์เพื่อมา offer ความรัก เข้ามาง้อ อืม สำหรับคนที่เป็นคนเก่าๆ เขาก็อยากกลับมาคืนดีด้วยนะคะ ได้ทุกสถานะเลย โอเค ทีนี้เราไปดูข้อความจากเขากันนะคะ Energy เนาะก็จะเด่นไปในทางธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก เมษสิงห์ธนู แล้วก็กันพฤษภมังกรนะคะ ขอข้อความจากเขาหน่อยค่ะ เขาต้องการสื่อสารอะไร เพื่อนๆโกรธเขาไหมนะคะ เขาอยากรู้ เธอโกรธฉันไหม เห็นปะ <laughs> คนที่อยู่ในหัวใจของฉันมาตลอดก็คือคุณนะคะ เขาบอกว่าความห่างไกลนะคะ มันทำให้เขาเนี่ยคิดถึงเพื่อนๆนะคะ เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อนเลยนะคะ นี่ไง หาเหตุผลไม่ได้นะคะ ว่าทำไมถึงคิดถึง มันมีความผูกพันบางอย่างระหว่างเขากับเพื่อนๆอยู่นะคะ เขาอยากจะขอโทษนะคะ แล้วก็เสียใจที่เขาเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาให้นะคะ อาจจะติดงาน หรือ อืม เขาบอกว่ามันเป็นความเงียบนะคะ ที่เต็มไปด้วยความรู้สึกมากมาย อืม จริงด้วยนะคะ เขาโฟกัสที่การงาน เพราะเขาคิดถึงเรื่องอนาคตนะคะ ในตอนนี้ เขาอยากจะสร้างอนาคตของเขานะคะ อยากประสบความสำเร็จ อืม เขาเลยโฟกัสที่การงานก่อน เขาเลยเสียใจนะคะ ที่เขาไม่ค่อยมีเวลา ขออีกหนึ่งใบค่ะ เขาบอกว่าเขาจะเฝ้าดูเพื่อนๆนะคะ จากที่ไกลๆ อืม แค่นี้พอนะคะ เดี๋ยวน้ำขอไพ่ไทยสักนิดนึงเนาะ สักสี่ข้อความนะคะ จากเขาหน่อย อือหือ คนที่อยู่ในใจของฉันจริงๆก็คือคุณ <laughs> ฉันรักคุณโดยไร้เงื่อนไขนะคะ เป็นความรักที่บริสุทธิ์ใจนะ ไม่ได้คาดหวังอะไรนะคะ ขอแค่เขาได้รัก แล้วเขาก็บอกว่า ยอมรับเถอะ ฉันรู้นะว่าเธอคิดถึงฉันนะคะ อือหือ ไม่ใช่เพราะวิธีคิดที่แตกต่าง แต่เพราะตัวตนฉันเป็นแบบนี้นะคะ อืม ฉันไม่สามารถทำอะไรได้เลยในตอนนี้นะคะ โอเค แสดงว่าเขาอยู่ในภาวะที่เหมือนกับยุ่งกับเรื่องของการงาน ยุ่งกับภารกิจส่วนตัวนะคะ แล้วก็ เขาเนี่ยได้แค่ส่งความคิดถึงมาถึงเพื่อนๆเท่านั้นนะคะ เพราะเขายังไม่สามารถทำอะไรได้ แต่เพื่อนๆก็คือคนที่อยู่ในใจของเขามาตลอด เขาอยากรู้นะว่าเพื่อนๆโกรธเขาไหม อืม ตั้งแต่ห่างกันไปหรือว่าห่างไกลกันเนี่ย เขาก็คิดถึงเพื่อนๆตลอดนะคะ และเฝ้าดูเพื่อนๆเสมอ เขาบอกว่ามันเป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความรู้สึกมากมายนะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวน้ำขอ guideline นะคะ จากไพ่ angel หน่อยละกันในความสัมพันธ์นี้นะคะ ขอ guideline นะคะ กระเด็นออกมา สองใบ อืม Ask for help from outer นะคะ เขากำลังขอให้ คนอื่นๆนะคะ ช่วยเขาในความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ เหมือนแบบกำลังวางแผนแหละ แล้วก็ไปปรึกษาคนที่มีประสบการณ์นะคะ อาจจะเป็นครอบครัวเขาเพื่อนเขานะคะ หรือคนที่เขาไว้ใจนะคะ แล้วก็ ว้าว การเปลี่ยนแปลงที่จะนำซึ่งความสุขที่ยิ่งใหญ่เข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะ เดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น และเพื่อนๆจะแฮปปี้มากๆเลยในความสัมพันธ์นี้นะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะ ขอให้ทุกคนนะคะ สมหวังในความรักนะคะ แล้วก็ ขอให้ติดตามน้ำไปนานๆนะคะ เดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ต่างๆเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ส่วนพรุ่งนี้หรือว่าคืนนี้ก็จะเป็นวันแม่แล้วอย่าลืมไหว้แม่กันด้วยนะคะ ขอให้ครอบครัวทุกๆครอบครัวมีความสุขค่ะ วันนี้ก็บ๊ายบาย